สวัสดีค่ะ ช่องบ้านพ่อคือเก่าค่ะ มื้อนี้นะคะพามาเบิ่งปูนะคะ ไม่ผิดค่ะ นี่คือบ่อปูนาน้ำใสของเฮานะคะ ที่เป็นบ่อพลาสติก วันนี้เรามาเปลี่ยนมาแปลงโฉมนะคะ ให้น้องปู คือเอาดินนะคะมาใส่ให้ปูนา เราจะโกหกปูว่ามันเข้าหน้าแล้งแล้ว เราจะบังคับให้ปูเข้าจำศีลและเอาน้ำปล่อยใส่เพื่อที่จะให้ปูนั้นผสมพันธุ์กัน นี่นะคะ ตอนที่เอาขนดินมาใส่นั่นบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือขนแล้วแล้วนะคะ นี่ปูก็เริ่มสิหาหม้องอยู่แล้วค่ะ เราจะต้องหาที่หลบเด้อค่ะ ที่หม้องอาศัยให้ปู เพราะตอนที่เอาใส่ลงไปแรกๆนั่นปูมีตายสองตัวเพราะว่ากัดกันเนาะ หนีบกันตาย เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาใส่ให้มันหลายนะคะ ที่หลบ นี่ตอนแรกเราใส่ใส่ที่หลบหน่อยไปนิดนึง ปูก็เลยหนีบกันตายนะคะ ที่เห็นนิ่งๆคือไม่ได้ตายนะคะ น้องกำลังปรับสภาพอยู่ อาจจะย่างช้าไปหน่อยนึง หลังจากที่เราเอาดินใส่เฮ็ดให้บ่อแห้งเลยนะคะ แบบว่าบ่มีน้ำเลย ปล่อยให้น้ำค่อยๆแห้งไปประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนก็ได้ผู้ใดเฮ็ดนะคะ เราก็จะเริ่มปล่อยน้ำเข้าเหมือนตัวว่าปูอ่าฝนตกแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำก็สิเริ่มเข้า ปูก็สิเริ่มออกมาจากรูละ ก็สิเลิกจำศีล ก็สิเริ่มออกมาหาคู่มาหาอยู่หากินนะคะ อืม อันนี้เป็นวิธีที่ลองเฮ็ดเทื่อแรกนะคะ อันนี้ไปศึกษามาไปเบิ่งใน Google มาอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง บ่รู้ว่าได้ผลจั่งใดหรือผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อค่ะ ลองผิดลองถูกเนาะ อีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ตอนที่ปล่อยน้ำเข้าไปนี่ ถ้าผู้ใดมีเป็นสปริงเกอร์นะคะ ปล่อยให้เป็นเหมือนฝนน่ะค่ะ เพราะว่าสปริงเกอร์มันสิคล้ายคลึงกับฝนที่สุด ถ้าใช้แบบนั้นน่ะ มันสิค่อยค่อยลงไปในรูปูที่ปูอาศัยอยู่นะคะ มันสิรู้สึกเหมือนว่าฝนตก ถ้าเราปล่อยน้ำจั่งซี้มันสิเร็วโพด ปูบางโตยังก็ยังปรับสภาพบ่ได้ ถ้าเป็นไปได้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดนำเนาะ แพรวแนะนำให้เป็นสปริงเกอร์จะดีกว่าเด้อค่ะ ลองเบิ่งเนาะ หลังจากปล่อยน้ำแล้วเด้อค่ะ น้ำเราก็รอบนี้เราสิบ่ใส่หลายเหมือนตอนที่เราไปเฮ็ดเป็นบ่อปูน้ำใสเนาะ เราสิใส่น้ำบ่อประมาณกึ่งน้ำ กึ่งบก ให้มันมีน้ำจักหน่อยหนึ่ง ตรงหนึ่งแห้ง ตรงหนึ่งยังมีน้ำจั่งซี้อะค่ะ ปูมันสิได้อาศัยเนาะ ณ ตอนนี้นะคะแพรวบ่ได้เอาดินออกเนาะ ยังให้ปูมันขุดรูอยู่ แล้วรู้สึกว่ามันสิมีความสุขหลายกว่า แล้วเปอร์เซ็นต์การตาย ณ ตอนนี้เด้อค่ะ ตั้งแต่ทดลองเฮ็ดมายังบ่มีตายนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้สุ่มเบิ่งว่าปูมีการตั้งท้องหรือยังเนาะค่ะ
หลายคนบอกว่าปูตั้งท้องเบิ่งบ่ยาก คือปูตัวที่ท้องเนาะค่ะสิออกมา อ่า สิ สิบ่อยู่ในน้ำ สิอยู่เทิงดินหรือสิอยู่ อยู่หม้องที่มันแห้งแห้งอะค่ะ เบิ่งได้ง่ายง่าย แต่ว่านี่คือแพรวแจ้ง แจ้งก่อนเด้อว่าแพรวบ่ได้อยู่กับปู เพราะว่าปูอะอยู่นา แต่ว่าแพรวอะอยู่บ้าน ก็คือมันบ่ได้มีเวลาไปเบิ่งเด้อค่ะ ก็คืออันนี้ปล่อยทดลองไปก่อน สิมีเวลาออกไปเบิ่งปูอะแค่อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อเองนะคะ หลังจากทดลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ก็คือข้อดีของปูคือ ปูแข็งแรง ปูบ่เครียด ปูแบบบ่กัดกัน บ่หนีบกันตายเด้อค่ะ แต่ว่าข้อเสียคือว่าปูสิมีกลิ่น แต่ปูพวกนี้แพรวบอกก่อนว่าเราไม่ได้เอามารับประทานนะคะ ปูพวกนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เพราะฉะนั้นอยู่ในดินได้บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ส่วนวิธีการทำแล้วมันจะรอดหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดู ใครที่เคยทำแล้วก็บอกเล่าสู่กันฟังได้นะคะ พร้อมยินดีที่จะไปปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับผู้ใดที่ไปทดลองแล้วเด้อค่ะ หรือว่าเคยเฮ็ดคล้ายคล้ายกันกับของแพรวเนาะ ถ้าจั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อค่ะ ก็คลิปนี้เด้อค่ะ ฝากไว้แหน่เด้อ มีอะไรผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ้านพ่อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าคือเก่าคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย